ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้จะมาพูดถึงความคืบหน้าศึก ระหว่างสองตระกูลหยอง ลูกหยีแห่งตระกูลสลิมแล้วก็ยุ้ย ญาติเยอะ แห่งตระกูลสามกี่ นะซึ่งยกแรกเนี่ยทางยุ้ย ญาติเยอะแกได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายหยองไปเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท นะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ยกที่สองวันนี้ นะฮะหยอง ลูกหยีเขาก็ออกมาบอกว่า 500,000 เนี่ยมันเยอะไป ยังไงเขาก็ไม่ยอมจ่ายเด็ดขาดยกเว้นว่าเรียกมาหลักพันหลักหมื่นเท่านั้น เขาถึงจะยอมจ่าย อันนี้คือยกที่สองส่วนยกที่สามก็จะมีการนัดคุยกันซึ่งเป็นการใช้ทนายคุยกันนู่น ยาวไปวันที่10เดือนกุมภาพันธ์นู่นเลยคุณเพราะฉะนั้น EP นี้จะมาพูดถึงยกที่สองที่หยองเขาบอกว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอมจ่ายเด็ดขาดไอ้เงินจำนวน 500,000 เนี่ย เราไปดูกันว่า หยองเขาพูดว่ายังไง ผมเริ่มจาก เจยุ้ยก่อนนะคุณจากที่มีการนัดคุยกันไกล่เกลี่ยยกแรกเนี่ยเจ๊แกก็เอามา แถลง หน้าเฟซของตัวเองบอกว่า วันนี้เนี่ยยุ้ยและทนายไปตามที่นัดไว้ น้องทนายเขาแนะนำว่าพี่ยุ้ยเนี่ยควรไปเผื่อการเจรจามีข้อตกลงสรุปจบได้ ยุ้ยก็ต้องเซ็นนั่นเซ็นนี่มอบหมายไม่ได้ยุ้ยจึงต้องไปด้วยตนเองอยู่ดีคือที่ยุ้ยไปเนี่ยเพราะว่าเจ๊แกเผื่อเวลามีต้องเซ็นเอกสารอะไรปุ๊บเนี่ยจะไม่ต้องแบบกลับไปกลับมาให้มันเปลืองไงก็ไปด้วยตนเองเลยทีเดียว นะ แต่การเจรจาก็มอบหมายให้ทนายเป็นคนจัดการ การพูดคุยคือทนายเป็นคนจัดการและยุ้ยก็ได้เรียกค่าเสียหายให้ชดใช้เยียวยาเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทค่ะเมื่อได้รับทราบทั้งหมดทุกเรื่องอีกฝ่ายก็ขอนัดหมายอีกครั้งวันที่10กุมภาพันธ์65นัดไปวันที่10กุมภาพันธ์เดือนหน้านู่นเลยคุณ นะ และในส่วนของคนดีสีสลิมที่เหลืออีก12คน ยังมีเหลืออีก12คน ในส่วนนี้ก็สำคัญต่อใจทั้ง12คนเนี่ย ยุ้ยอยากเจอมากนะคะ ทั้ง12คนเนี่ยเจ๊แกบอกว่าเจ๊แกอยากเจอมาก เจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีอีก2คนที่ค่อนข้างตามยากแต่ก็ตามได้ ถึงจะตามยากแต่ก็ตามได้ จะเร่งดำเนินการให้ยังไงก็รอค่ะรอได้10คนเนี่ยจะทยอยเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเร็วๆนี้ค่ะ นี่ก็คือที่เจ๊ แกพูดถึงความคืบหน้าในการเจรจายกแรกนะคุณ
ไม่คุยแล้ว500,000พี่ไม่ไหว ครับ แล้วแต่เขา แล้วแต่ นะจ๊ะแล้วแต่ นะจ๊ะ แล้วแต่ นะจ๊ะ
หยองเนี่ยเขาบอกว่า ช่วงนี้อยู่ในระหว่างไกลเกลี่ยช่วงเช้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ได้เจอกับน้องยุ้ยแล้ว น้องยุ้ยแล้วตอนไลฟ์สดเรียกอียุ้ย มึงน่ะมันอีนักร้องตกยุค โดนฟ้องขึ้นมาบอกน้องยุ้ย ซึ่งน้องเขาไม่เจรจาหรอก อย่างเพจน้องเขาก็ลงบอกอย่าไปคาดหวังอะไรกับเขา แต่พี่ก็ศึกษาข้อกฎหมายก็รู้ว่าวิธีการเนี่ยต้องทำยังไง เมื่อกี้ตำรวจที่ดูแลคดีนี้ก็บอกว่าเป็นคดีรกศาล คดีนี้เนี่ยเป็นคดีรกศาลแต่มึงอะรกโลก เขาก็เลยบอก อยากให้จบกันซึ่งพี่เองก็อยากจบแต่ทนายเขาบอกอยากให้เราเยียวยาผลกระทบกับการพูดของเรา นะโดยพี่ก็พยายามชี้แจงบอกว่าผลกระทบเนี่ยมันมีมานานแล้วสำหรับพวกเราที่เป็นศิลปินมันมีโควิดเข้ามามันก็มีผลกระทบมายาวนานแล้ว อ้าวแล้วไหนใครเคยบอกว่า ตัวเองเนี่ยไม่ใช่เป็นตลกตกอับใช่ไหมคุณจำได้ไหมที่หยองเขาไลฟ์สดเขาบอกว่าตัวเองเนี่ย ผมเนี่ย ไม่ใช่เป็นตลกตกอับนะบอกไว้เลยผมเนี่ยมีงานตลอดทั้งปีเนี่ยปลายปีนี้ก็มีอยู่เข้ามาอีก2งานมีละคร2เรื่อง แล้วผมมาอยู่ที่นี่ผมก็ซื้อที่ซื้อทางทำนู่นทำนี่ทำธุรกิจร่วมหุ้นกับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเขาก็ส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือนทุกเดือนเห็นไหมนี่เสื้อที่ใส่เนี่ยเขาก็ส่งมาให้จากต่างประเทศรู้ไหมตัวเท่าไหร่ ตัวละ100หมายถึงเสื้อกู ส่งมาจากต่างประเทศเหมือนกันปอยเป็ด แต่กูก็แปลกใจเหมือนกันนะคือ กูไปปล่อยเปรตเป็นประจำ แต่ก็ไม่รู้ทำไมบ้านเราแม่งปล่อยที่ไรก็เปรตเยอะเหมือนเดิม โดยเฉพาะในค่ายทหาร กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยขอส่วนบุญไปซื้ออะไรนะเครื่องบิน อันนี้ยังเป็นเปรตแบบ ธรรมดาธรรมดามันยังมีเปรตที่แบบชนชั้นสูงอีกนะไม่กี่วันที่ผ่านมาจัดงานวันเกิดค่าโรงแรมจัดสถานที่ดอกไม้500,000เกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยทำมาหาแดกด้วยตนเองแต่จัดงานวันเกิดที500,000ในขณะที่กูทำมาหาแดกมาตลอดจ่ายภาษีมาตลอดจัดงานวันเกิดทีเค้ก35 บาท ปักเทียนปึ๊กเล่มเดียวเต็ม เข้าเรื่องต่อ ทีนี้เนี่ยก็จะให้พี่เยียวยาเท่าไหร่ก็เปิดมาถ้าไหวก็ไหวเพราะพี่ก็อยากจบแต่กลับเปิดมาแบบแรงๆ500,000ซึ่งพี่บอกคือถ้าหลักหมื่นหลักพันเนี่ยพี่คุยได้ แต่ถ้าเลยจากนี้เนี่ยพี่ไม่คุย ซึ่งทางออกที่ดีที่สุดเมื่อน้องเขาเนี่ยให้ทนายพูด พี่ก็ต้องใช้ทนายพูดเหมือนกัน ก็จะให้ทนายคุยกันเพราะพี่เองก็อยากจบยอมรับที่เรียก500,000เนี่ย ไม่ไหว โดยหลังจากนี้เนี่ยก็รอดูทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทนายเขาคุยกันก่อนตอนนี้เนี่ย พี่ก็ให้ ตอนนี้เราก็ให้เวลาซึ่งกันและกัน <laughs> แน่ มีให้เวลาซึ่งกันและกันด้วย เท่าที่คุยกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากจบ เขาต้องการอะไรเนี่ยก็รู้อยู่เรียกมา500,000ซึ่งพี่บอกไม่ไหวให้ทนายตกลงกันในความเป็นไปได้ซึ่งคดีนี้เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคดีรกศาลมันต้องยินยอมกันมันต้องคุยกันยอมรับ ว่า พี่เนี่ยอยากจบพี่ไม่อยากเดินทางมาศาล ทางด้านน้องยุ้ยเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่แฟนเขาเนี่ยเป็นคนเรียก500,000ก็ บางทีที่เขาเรียก500,000เนี่ยเขาอาจจะประเมินจากรายได้ในยุคทองของเขาที่ มึงบอกว่าเขาตกยุคใช่ไหม เขาอาจจะประเมินจากตรงนั้นก็ได้เพราะในยุคทองของยุ้ยเนี่ยใครที่ไม่รู้จักมั่ง พกหมามาด้วยเหรอ พกหมามาด้วยเหรอเนี่ยแม้มาเยอรมันแค่นี้ก็พกหมามาด้วย คือ มึงต้องเข้าใจว่ามันลิขสิทธิ์ นะแต่กูไม่ได้ฟังหรอกกูเนี่ยฟังบอดี้สแลม หากฉันจะรำหากฉันจะบริจาคไป เธอเองต้องสัญญามาก่อนว่าเธอจะให้สายตะพายแน่นอน ไม่คิดที่จะอมตังไป ได้หรือเปล่า ถึงไหนแล้ว แต่ดันมาเรียก500,000 500,000เนี่ยพี่เนี่ยเล่นละครเรื่องหนึ่งเป็นปีเลยนะ ยืนยันว่าไม่ไหวจริงๆแล้วก็ให้ทนายคุยกันเถอะพี่ไม่คุยแล้วแล้วแต่เขานะจ๊ะ มีนะจ๊ะด้วย เป็นยังไงกันบ้างคุณศึกสองตระกูลระหว่างหยอง ลูกหยีตระกูลสลิมแล้วก็ยุ้ยญาติเยอะตระกูลสามกีบซึ่งหยองเขาก็ยืนยันบอกว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมจ่ายเด็ดขาดยกเว้นจะแค่หลักพันหลักหมื่นเท่านั้นเขาถึงจะยอมจ่ายแล้วก็จะให้ทนายคุยกันอย่างเดียว แล้วที่มีคนเอาภาพ ที่แกนั่งคอตกอยู่ในโรงพักแล้วก็เอามาบอกว่าหยองถึงกับนั่งคอตกเมื่อโดนยุ้ยญาติเยอะฟ้องหมิ่นประมาท แกก็บอกว่าภาพนี้เนี่ย จริงๆแกไม่ได้คอตกความจริงก็คือกูเนี่ยนั่งก้มลงดูโทรศัพท์เท่านั้นเพราะฉะนั้นพวกมึงอย่ามโน ก็มีคนมาทวงว่าไอ้ที่มึงดูน่ะคลิปริมสระหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าไปมโนว่าหยอง เขาจะเป็นตลกตกอับที่จริงไม่ใช่ หยองเขาก็บอกแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นตลกตกอับเขามีเงินมีงานอยู่ตลอดทั้งปี นะแล้วที่สำคัญเนี่ยคนตระกูลสลิมแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่มีตังค์เป็นคนที่มีตังค์กันทั้งนั้นคุณไม่เห็นเหรอในขณะที่บ้านเราเนี่ยหมูแพงบ่นกันทั่วบ้านทั่วมงทั่วเมืองแต่สลิมเขาก็บอกว่าโอ้โหพวกมึงจะบ่นอะไรกันนักหนา ขนาดหมาแมวตัวละเป็นหมื่นพวกมึงยังซื้อมาเลี้ยงได้หมาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หมา หมู แค่โลไม่กี่ร้อยเนี่ยทำเป็นบ่น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกมึงอย่าไปดูถูกนะว่า คนตระกูลสลิมเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบตกอับไม่มีตรงไม่มีตังแต่ละคนเขามีเงินมีทองกันทั้งนั้น ดูอย่างหัวหน้าสลิมดิวันๆไม่ต้องทำมาหาแดกอะไร มีเงินมีตังใช้โอ้โหไปกลับเยอรมันเป็นว่าเล่น เห็นไหมล่ะ อ่ะเข้าเรื่องเถอะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องดูยาวต่อไปนู่นเดือนกุมภา ใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีแล้วไว้เจอกัน EP หน้าขอขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ